ที่พักเป็นหลักแหล่งเลยครับ เฮ้
เสียงอะไรเพื่อน รีบไปดูแล้ว
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเฮ้ครับแล้วเขาใจฉุดมาด้วยครับ
ทะเลาะกันแน่เลย
อ้าว พวกชาวเข้ามาครับตามจับตัวไม่ได้ มันวิ่งมาทางด้านนี้ นี่ครับพวกชาวเข้ามาเห็นจวนตัวเขาแล้ว
เห็นว่าถูกไปหรือเปล่า
บังเอิญมาพบกับเจ้าแก้ว
ครับ
เลยส่งของกลางครับทั้งผ้าทั้งมีด เป็นหลักฐานว่าเป็นคนผิดครับเนี่ย
จับตัว คนร้าย มึงเป็นใครกันวะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ลาบลอย
มึง
เฮ้ยไปไหนแล้ว พี่สิงห์ทอง
รู้ว่าเป็นไอ้แก้วน้องชายครับ สิงห์ทองจึงได้ตบหน้า
แก้ว
เนี่ยครับเป็นการเข้าใจผิดครับพี่น้อง
แก้ว พี่ตบหน้าฉันทำไมอะพี่
เจ็บใจจริงๆไอ้สิงแก้ว
แก้วนั่งลง มันเรื่องอะไรกันพี่
แก้ว
พี่ตบหน้าฉันทำไม
มึงจะฆ่าองค์ชัยพรอย่างนั้นเหรอมึงทำได้ยังไง
จะฆ่าเจ้า พี่พูดอะไรเนี่ยฉันไม่ได้ทำนะพี่
ก็ของกลางอยู่ในมือมึงขนาดนั้นมึงจะแก้ตัวอีกเหรอ
ตัวไว้ไม่ใช่ของฉันคนร้ายมันหนีไปนู่นแล้วพี่ตามไปสิ พี่สิงห์ทอง
เจ็บใจจริงๆไอ้สิงแก้ว
มันหนีไปนู่นแล้วจริงๆฉันไม่ได้ทำนะพี่พี่เข้าใจผิดแล้ว
มึงไม่ เปลี่ยนแนวความคิด
ไม่ได้ทำจริงๆนะ
เห็นอยู่ มาเป็นศัตรู
คนร้ายมันวิ่งไปนู่นแล้ว
งูพิษ
รีบตามมันไปสิ
ใหญ่ไม่คิดถึงพี่
พี่สิงห์ทอง
สร้างเรื่องระยำโถมึงทำไปทั่วใหญ่ไม่
พี่ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะพี่
เลิกชั่ว สักที
พี่สิงห์ทอง
ไอ้แก้ว นี่
พี่เชื่อฉันสิฉันไม่ได้ทำจริงๆ
มึงรู้ไหมว่าโทษมันคือประหารชีวิตมึงรู้หรือเปล่า ทำได้ยังไง
เป็นเวรจริงๆไอ้สิงแก้ว
ทำไงทีนี้ฮะ
นี่เอาแล้ว เรื่องเมา เขาว่าได้ ว่าเอา
แก้ว
ว่าข้าเจ้า แล้วนี้ ฉันทำดีก็ทำเป็น ไม่มีใครเห็นใจบ้าง
ทำได้ยังไง
ไม่มีใคร เข้าข้าง เขาหา ทาง ข่มขี เฝ้าลบลาย ลบดอก คนยังบอกว่าไม่ดี
มึงทำแบบนี้ทำไม
ไม่ทำจริงๆนะพี่
เฮ้ย เอาตัวมันไปแล้วแก้วมึงทำ
ครับ
พี่สิงห์ทอง
ทำไม
และแล้วฉันก็
ฉันเปล่านะพี่
ไป
พี่สิงห์ทองฉันไม่ได้ทำจริงๆนะพี่
ตัวเจ้าแก้วเข้าไปในเมือง
พี่สิงห์ทอง
หยุด มึงสองคนหยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าได้คิดช่วยน้องมึงเป็นเด็ดขาด กูขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าว่าแม้มึงสองคนไม่อยากตายแล้วก็ อย่าได้คิดช่วยจำเอาไว้ ครับสายชนเดอะสตาร์ครับ
ไปกูเลือกไม่ได้ ต้องทำแบบนี้
กูขำนามสกุลก่อน